ผมติดในเครื่องจักรกระชากหนังหัวหลุด หนังศีรษะของพนักงานโรงงานถูกกระชากออกจากศีรษะของเธอหลังจากที่ผมเกิดเข้าไปติดอยู่ในเครื่องจักร แต่ว่าเธอรอดมาได้อย่างน่ามหัศจรรย์ หยางเป็นพนักงานโรงงานพลาสติกจากเมืองจินฮวาในเจ้อเจียงของจีน เธอเผยว่าได้ก้มศีรษะลงเพื่อหยิบอะไรบางอย่างที่พื้น เมื่อผมของเธอเกิดเข้าไปติดอยู่ในลูกกลิ้งของเครื่องจักร ซึ่งได้กระชากหนังศีรษะจนหลุดออกไปทั้งหมด น่าประหลาดใจที่หยางยังคงมีสติอยู่ และสามารถไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานของเธอได้ หมอที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเจ้อเจียง ได้ใช้เวลาราว แปด ชั่วโมงในการเย็บหนังศีรษะของหยางกลับคืน โดยแผลฉีกขาดเริ่มจากบริเวณด้านล่างคิ้วของเธอ หูทั้งสองข้าง และท้ายทอย หยางถูกย้ายไปยังแผนกผู้ป่วยหนักของโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งหลังจากนั้น